สวัสดีครับ สวัสดีพบกับผม วี สามร้อย นะครับ วันนี้ผมจะมารับหน้าที่ในการ present รถหนึ่งคันที่เป็นสาย JDM ที่ในประเทศญี่ปุ่นได้รับความนิยมและในเมืองไทยได้รับความนิยมมากๆนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเอาเอาไปแต่ง ไม่ว่าจะทำ restore แบบเดิมนะครับ รถคันนี้มีความพิเศษยังไง เดี๋ยวเราไปดูกับรถคันนี้กันครับผม รถคันนี้เป็น Nissan S สิบสี่ Silvia โฉม คิว เอส นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็นโฉม คิว เอส นะครับผม ซึ่งสเปครถเนี่ยเป็นรถสีขาวเดิมจากโรงงาน ราคาคันนี้นะครับต้องทำความเข้าใจนะฮะ รถคันนี้เป็นรถแท้นะครับผม รถปี หนึ่งเก้าเก้าหก รถเนี่ยจะเข้าทำเนียบรถคลาสสิกไปแล้วนะครับสำหรับสาวก Nissan Silvia นะครับผม เปิดราคาไปที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจก็กริงกลางโทรเข้ามาสอบถามได้ เรามาดูรายละเอียดของรถกันครับ รถคันนี้เป็น NISSAN SILVIA S สิบสี่ โฉม คิว เอส เราเรียกสั้นๆกันว่ารถตัวนี้เป็น Spec S ก็ได้นะครับ รถเป็นสีขาวเดิมจากโรงงาน รถมีการทำสีใหม่หมดแล้วนะครับ แทบจะ complete กันเลยนะครับ มีบิลใบเสร็จการทำสีครบ รอบคันเป็นชุดแต่ง เค เอส นะครับ เค เอส เนี่ยคือชุดแต่งที่เป็น Spec R นะครับผม แต่ตัวรถเป็น Spec S นะครับ รุ่นนี้เป็นโฉมตาเหี่ยวพร้อมกับโลโก้ คิว เอส นะครับผม ซึ่งต้องบอกว่า คิว เอส เนี่ยของต้องครบนะครับผม โลโก้โลโก้พร้อม ป้ายทะเบียนเราไม่ได้ให้นะครับ อันนี้เจ้าของเก่าขอคืนนะครับผม อ่ะ เรามาดูในส่วนของช่วงล่างกันต่อนะครับ ช่วงล่างนะครับ รถคันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กตัว บี บี เอส แอล เอ็ม นะครับ คันนี้เบิกแท้พร้อมยางใหม่ปี สิบเก้า ค้างปี แต่ว่ายางเนี่ยสกิดมาไม่ถึงร้อยโลเลยนะครับ ช่วงล่างเป็นโช้คเทอิน ล้อโช้คยางเบิกใหม่นะครับ มูลค่าไม่ต่ำกว่าประมาณ หนึ่งแสน บาท ใครซีรีส์เรื่องปีก็ไปเปลี่ยนเอานะครับ แต่ว่านี่คือยางใหม่ปี สิบเก้า กลางปีนะครับผม เรามาดูในส่วนของภายในกันต่อนะครับ รถคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าภายในคือเนียบเลยนะครับ เป็นแบบแทบจะ complete แล้ว เพราะว่าดูจากลักษณะของเบาะนะครับ เรามีการคลุมพลาสติกเหมือนเดิมครบหมด ภายในเป็นโฉม เอส สิบสี่ ตรงรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์มีออโต้มาแล้ว แล้วก็ตัววิทยุเนี่ยติดใหม่เป็นของ Pioneer ต่อบลูทูธได้ เล่น เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้ มี Turbo Timer มาด้วยนะครับ ซึ่งจะตัดระบบนะครับ เวลาที่เราดับเครื่องดับรถนะครับ ภายในแทบไม่มีกรอบแตกเลยนะครับ แผงประตู ช่องแอร์ กรอบแอร์ กรอบคอนโซลกลาง ฐานเกียร์ ตัวด้ามเกียร์ ไม่มีแตกเลยนะครับ อุปกรณ์เดิมใช้ได้ครบหมด ไฟเฟยหลอดไม่มีขาดนะครับ ใช้ได้ครบ เรามาดูในส่วนของด้านข้างกันนิดนึงนะครับ ซึ่งคันนี้เป็น คิว เอส เนี่ยจะครบโลโก้ แท้ คิว เอส ครบนะครับ รถเนี่ยต้องบอกว่าเราดูมาแล้วนะครับว่าไม่มีการชนหนักใดๆทั้งสิ้นนะครับ พวกซอกเซิร์กเดิมนะครับ สติกเกอร์ตัวไซส์ยาง สเปคยางจากโรงงานเดิมอยู่ครบหมดนะครับ ซึ่งไม่เคยลอกเลยนะครับ ก็มาดูในส่วนของท้ายรถกันต่อครับ ท้ายรถเนี่ยติดมาด้วยสปอยเลอร์ตัว part เค เอส นะครับ คันนี้เราต้องบอกว่าเป็น เค เอส รอบคัน ท่อเสียเป็น อาร์ เอส อาร์ นะครับผม ซึ่งไซส์ท่อเนี่ยก็ตรงสเปคกับเครื่องมานะครับ ซึ่งให้ซุ้มเสียงที่กลางๆ พอดีพอดีนุ่มๆนะครับ ใครที่รู้เคยใช้เป็นตัว อาร์ เอส อาร์ ก็จะรู้ดีว่าท่อเสียง อาร์ เอส อาร์ เนี่ยจะมีเอกลักษณ์เป็นของเขาอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ฟังกันดูด้วยนะครับผม ไฟท้าย เอส สิบสี่ ตัวนี้นะฮะจะเป็น trim เดิมหมดเลย ไฟท้ายเดิมซึ่งสภาพดีมาก ไม่มีกรอบแตกเลยนะครับอาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างเป็นธรรมดานะครับผม ภายในเนี่ยต้องบอกว่าตัวโฟมแบ็คไลท์มันมีการใช้งานมาบ้างนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมคราบขยงขยะยังอยู่เลยนะครับอ่ะเราให้ดูซอกในกันเลย จากโรงงานเนี่ยอยู่เดิมครบหมดสีไม่มีเบียดไม่มีอะไรเลยนะครับ มันจะเป็นสี base ของตัวถังแชสซีเนี่ยมันก็เดิมหมดกาวเดิม มีซีดบ้าง มันกาวยาแนวครับมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แล้วก็พวกรอยเชื่อมรอยต่อเนี่ยเดิมหมดนะครับผมซึ่งจริงๆคันนี้พี่แชมป์ก็ดูมา สักพักแล้ว แล้วก็ไล่ดูหมดเลยนะครับ ซึ่งมีความเดิมมีความเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาฟังซุ้มเสียงของรถคันนี้กันหน่อยนะครับ Turbo timer ตัว GReddy ใช้งานได้ปกติถึงรถไม่ใช่เทอร์โบแต่ว่าฟังก์ชันของมันก็ยังใช้ได้นะครับอ่ะเรามาฟังซุ้มเสียงกันหน่อยครับ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ เอส อาร์ ยี่สิบ ดี อี ตัวหลังหักฝาขาวนะครับผมซึ่งตัวนี้ ดี อี จะไม่มีเทอร์โบนะครับแรงม้าอยู่ประมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับต้องเราต้องมาดูตัว หน้าห้องเครื่องกันนิดนึงซึ่งเดิมสนิทเลยเดิมมากๆนะครับเรามาดูกันซอกเซิร์กนะครับแต่รถเนี่ยต้องบอกว่ามีการทำสีรอบคันนะครับผมแต่ตัวห้องเครื่องเนี่ยจะมีลักษณะของความเดิมอยู่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคานหน้านะครับมีสีซีดตามการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยเม็ดอาร์คตัวนี้มันจะเป็นรอยย้ำนะครับผมซึ่งมันยังหนาอยู่เหมือนเดิมนะครับรอยอาร์คนี้ตรงเนี้ยรอยย้ำต่างๆเนี่ยตัวจุดเชื่อมเนี่ยนะครับที่โรงงานเขาย้ำมาเนี่ย ยังลึกยังไม่ตื้นยังไม่บางซึ่งถ้าตื้นบางเนี่ยอาจจะเกิดจากการทำสีซ้ำนะครับผมซึ่งมันจะทำให้ตัว รอยอาร์ครอยอะไรตรงนี้รอยเชื่อมเนี่ยบางลงนะครับผม รถคันนี้นะครับก็ติดมาด้วยค้ำตัวเป็นค้ำซิ่งนะครับซึ่ง ติดมาเพิ่มนะฮะแต่เราไม่แน่ใจว่าเป็นของยี่ห้ออะไรนะครับสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับ Nissan เอส สิบสี่ Silvia โฉม คิว เอส นะครับผมชุดแต่งรอบคันเป็น เค เอส สนนราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้า ก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจะไฟแนนซ์ได้แต่เดี๋ยวเรามาเช็คเรื่องของไฟแนนซ์ว่ายอดได้เท่าไหร่นะครับใครเครดิตดีก็จัดได้เยอะนะครับผมใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 หรืออีกหนึ่งช่องทาง ไลน์ แอดนะครับ แอท สามร้อย underscore garagelife นะครับก็จะมีทีมงานตอบคำถามให้ท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมและรถคันนี้เรายังรับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำหรือตัดต่อตัวถังใดๆนะครับทางเรายินดีซื้อคืนจากจำนวนที่คุณเสียไปนะครับแถมค่าตกใจและค่าเสียเวลาให้อีก สองแสน บาทครับอันนี้ต้องบอกว่าพี่แชมป์ดูมาแล้วเรียบร้อยนะครับก็ใครที่ชอบเป็นโฉม JDM นะครับผม เอส สิบสี่ Silvia เป็นรถน่าเก็บแล้วนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้คุยเรื่องราคาได้นะครับผมยังไงวันนี้ผม วี สามร้อย ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับรถคันนี้นะครับ JDM หาไม่ได้ง่ายๆใครเป็นสายสะสมใครเป็นสาย JDM ห้ามพลาดเลยนะครับ